สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะฮะ ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าจิตของพระอรหันต์นะฮะ ในรายละเอียดโดยประมาณพระอาจารย์ท่านจะทรงอธิบายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจิตของพระอรหันต์เนี่ยที่ได้อรหัตผลแล้วเนี่ย จิตของพระอรหันต์เนี่ยจะเป็นอย่างไร คิดว่าจะไปคิดปรุงแต่งอดีตอนาคต อย่างไรบ้างและมีผัสสะ มากระทบแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วก็ พระเจ้าท่านบอกว่า ท่านบอกว่าราคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้โทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ โมหะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้นะฮะ จิตหรือวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุเนี่ยเพื่อนๆมันก็เกิดดับมันไม่รู้จักใครนะฮะ อ่ามันเหมือนแสงกับฉากนะฮะอ่า เวลาเพื่อนๆปล่อยวางแล้วเนี่ยแสงไม่ใช่ของเราเนี่ยแต่แสงเนี่ยก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะฮะ อ่าอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆ อ่าแต่ วิญญาณนั้น ไม่มีของใครแล้วนะฮะ อ่าแต่เดิมเนี่ยเป็นวิญญาณของสัตว์ของผู้ยึดติดที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นนะตัณหาเป็นเครื่องผูก แต่ตอนนี้อวิชชาหมดแล้ว วิญญาณก็เป็นวิญญาณ ขันธ์ต่างๆก็เป็นขันธ์ของมันตามปกตินะฮะ อ่า อย่างนี้ถ้าพระอรหันต์เนี่ยโดนคนว่าเนี่ย อ่า แล้วคิดว่าพระอรหันต์เนี่ยจะโกรธไหมฮะเพื่อนๆหรือว่า จะเป็นอย่างไรฮะ อ่าอาการจิตอ่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะฮะก็แล้วแต่ที่ท่านนั้นฝึกฝนมานะฮะพระเจ้าท่านจึงแบ่ง เอ่อเป็นสอุปาณิเสสนิพพานธาตุกับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุสอุปาทิเสก็อินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัด นะฮะเธอย่อมเสวยอารมณ์มันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง นะฮะแต่เพราะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะของเธออันใด อันนั้นเราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะฮะพระสูตรเนี่ย ก็ ต้องอ่านให้เต็มเพื่อนๆไม่อย่างนั้นอาจจะเข้าใจผิดนะฮะ เพราะสอุปาทิเสสนิพพานธาตุหรืออนุปาทิเสสนิพพานธาตุเนี่ย ท่านตรัสว่าเป็นภิกขุที่เป็นใน ในธรรมวินัยนี้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเป็นพระอรหันต์ทั้งคู่แล้วนะฮะแต่พวกหนึ่งเนี่ย ยังรู้สึกสุขและทุกข์อยู่นะฮะแต่อีกพวกหนึ่งเนี่ยพระองค์ตรัสว่าเป็นพระอรหันต์อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเช่นเดียวกัน แต่เวทนานั้นเป็นของดับเย็นในอัตภาพ นะฮะอย่างนี้ อ่าอย่างนั้นอาการจิตเนี่ยของพระอร